เป็นมากกว่าฝัน สปีชสุดซึ้งของชายชาติโยดมคว้ารางวัลใหญ่แห่งปี เมื่อค่ำคืนวันที่ สิบสอง มิถุนายน ที่ผ่านมาที่งานประกาศรางวัล Nine Entertain Award สองพันยี่สิบสี่ Nine Entertain Award สองพันยี่สิบสี่ ณ พารากอนฮอลล์นักแสดงมากฝีมืออย่างชายชาติโยดมได้ขึ้นรับรางวัลใหญ่อย่างนักแสดงชายแห่งปี ซึ่งเจ้าตัวได้ขึ้นไปรับรางวัลและกล่าวสปีชสุดประทับใจว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ทำงานมาก็คือทำด้วยความรักและความศรัทธาในอาชีพนักแสดงเพราะฉะนั้นมันคือความภูมิใจที่มีโอกาสได้รับรางวัลนี้เพราะว่าปีที่ผ่านมามีงานหลายชิ้นจริงๆ ต้องสารภาพว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากและท้าทายกับชายมากจริงๆเพราะลูกกำลังเล็กแล้วอยากจะมีโอกาสได้เห็นเขาโตทุกครั้งที่ออกไปก็จะคิดว่าเรากำลังทำให้ลูกอยู่มันคือสิ่งที่รวมเอาทั้งความรักและความศรัทธาที่มีและเวลาที่ไม่ได้อยู่กับลูกอยากให้ลูกภูมิใจกับสิ่งที่พ่อทำอยากบอกลูกว่าพ่อรักลูกที่สุดเลย